ตัว Lisa สามารถสู้ใน World 5ได้หรือเปล่า มีติดไฟแล้วลง skill ไปเห็นไหม3เลยนะครับ คือ3 stack เลย อ้าวผิดตัวแล้ว บึ้ม ลง skill เลยชาร์จ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาตอบคำถาม ไม่เชิงตอบคำถาม พอดีเห็นเพื่อนๆถามมานะครับว่าตัว Lisa สามารถสู้ใน World 5ได้หรือเปล่า ผมก็เลยจะมาไขข้อข้องใจให้นะครับเผื่อใครอยากทำตัวนี้หรือเล่นตัวละครนี้เป็นตัวหลัก แล้วพอดีเผื่อ ID นั้นนะครับได้กลุ่มดาวมาเยอะแบบเปิดตัวซ้ำนะ จะเล่นดีไหม ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปทดสอบตีมอนดู แต่ ID นี้ที่ผมเล่นนะครับต้องบอกว่ากลุ่มดาวไม่มีนะ แต่ก็จะมาทดสอบ damage ให้ดู ในกรณีที่เราอัพพรสวรรค์เต็มเลเวล6เรียบร้อย มันไม่เชิงเต็มเลเวล6เพราะว่าของอัปเกรดเลเวล7มันไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้อัพพรสวรรค์ไปเลเวล6แล้ว แต่นี้เป็นอาวุธ5ดาวไง damage มันอาจจะเวอร์หน่อย เผื่อใครใช้อาวุธ4ดาว แบบอาวุธที่สร้างนะครับ ผมว่าอันนั้นน่าจะถูไถ่ไปได้เยอะเลยนะ แต่กลุ่มดาวอย่างที่เกิดนะครับไม่มีไม่ได้อัพเพราะว่าไม่ได้ตัวละครซ้ำเนาะก็ให้ดูค่า status ค่าสถานะพื้นฐานนะครับ damage ณ ปัจจุบันตัวนี้นะฮะจะอยู่ 1,870 ที่มันเยอะอย่างนี้เพราะว่าเป็นผลของทีมธาตุไฟ 2 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็ artifact เนาะ artifact ที่สวมใส่จะใส่เป็นเซตความเสียหายของ skill ธาตุเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ใส่เป็นความชำนาญเพิ่มขึ้น 80 หน่วย จริงๆ ถ้าจะเอา damage แบบสายฟ้าจังๆนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ความชำนาญธาตุแบบนี้ก็ได้ แต่พอดีผมไม่มีของนะครับ แต่ผมได้ของทองมาเป็นเซตความชำนาญธาตุไง ผมก็เลยต้องใส่ไปก่อน มันยังไม่มีของทำคือ ID เนี่ยถ้าไม่ได้ไปลงกับเพื่อนเนี่ยจะค่อนข้างลงยากมาก มันลงดันได้จำกัด เดี๋ยวบอกนะครับว่า Lisa สามารถลงดันไหนได้บ้าง แต่ไปลองทดสอบ damage ให้ดูว่าจะขนาดไหนเนาะ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับในการที่เราจะเล่น Lisa เราต้องหวังพึ่งตัวละครธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็ง support ทีมด้วยนะครับ ถ้าไม่มีตัวละครธาตุไฟธาตุน้ำแข็งเวลาเราปล่อย skill อย่างเงี้ย มันแทบไม่มีผลอะไรเลยนะ กว่าจะโดนศัตรูที่เป็นแบบหมู่หรือ 4-5 ตัวเนี่ยมันจะโดนค่อนข้างยาก แต่ถ้าเรามีตัวละครที่มี skill ไฟอย่างน้องคีนะครับหรือตัวละครอื่นๆ เวลาศัตรูที่โดนสถานะไฟก่อนนะครับ โดนสักทีดิ โดนสักที โอเคเนี่ยฮะมีไฟแล้ว เราลง skill ไปอย่างนี้นะครับ รัศมีการระเบิดเนี่ย มันจะกว้างขึ้นแล้วก็การเก็บ stack มันจะง่ายขึ้น จากเดิมเราปล่อยเนี่ยมันจะได้แค่1 stack ใช่ไหมครับ แต่ถ้าศัตรูติดไฟ เดี๋ยวผมลง skill ไฟไปก่อนแล้วกันนะฮะ มันจะได้ถึง2 stack หรือ3 stack เลยนะครับ บางที ลบก่อน ดุ้งเห็นไหมอย่างไกล แล้วเวลาเราจะปล่อย skill ก็จะง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะแยะนะครับ ตะกี้เห็นไหม14,000ศัตรูที่โดน3 stack ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้กินท่าสายฟ้าแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะ ทำให้ศัตรูติดไฟก่อนแล้วกันนะครับ มีติดไฟแล้วลง skill ไปเห็นไหม3เลยนะครับ คือ3 stack เลย เวลาเล่นมันก็จะประมาณเนี้ย มันจะค่อนข้าง พึ่งตัวละครอื่นด้วยไม่ใช่ว่าตัวละครเขาอย่างเดียว คือถ้าตัวละครเขาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเล่นยากมากๆ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ย cooldown นานพอสมควรนะครับ แต่การสวมใส่ artifact ที่ผมสวมใส่แบบนี้นะครับ มันจะมีข้อจำกัดเลยก็คือ เวลาเรากดคลิกชาร์จเนี่ยคลิกโจมตีนะครับ มันจะค่อนข้างเบา เห็นไหมฮะจะอยู่ที่ 5,900 เนาะ เดี๋ยวผมลอง skill อีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้ติดโล่เนาะ ไปตัวนี้ก็ได้ บึ้ม อันนี้ไม่คีนะฮะ3,500 ถ้าเราจะเอาชาร์จโจมตีแบบปกติให้มันแรงมากขึ้น ก็ไปใส่ artifact เซตนี้ดีกว่านะครับ แต่มันได้แค่การชาร์จไง ถ้าจะให้แรงทั้ง skill E และก็ skill Q ควรที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นความเสียหายท่า skill เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ความเสียหายสายฟ้า ก็อย่างที่เกิดเนาะ ผมไม่มีทดสอบให้ดู แล้วก็อันที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นสายฟ้าด้วยนะครับ แต่ผมขอกลับไปเซตเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะกลับมาเซต artifact แบบนี้ และแต่ละชิ้นที่ใส่ใส่เป็นอะไรบ้าง ก็ให้ดู op ก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่า op ไม่ดีนะ ต้องหา op อื่นมาใส่ คือถ้าเราเล่นแบบนี้ก็ควรที่ต้องให้เน้นหลักๆเหมือน part ที่แล้วที่บอกเลยนะครับ เราจะเล่นเป็นสาย skill ใช่ไหมก็ควรที่จะต้องมีอัตรา critical แล้วก็ความแรง critical มีพลังโจมตีด้วยก็ดีนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ณปัจจุบันไม่ดีนะ ใส่ๆไปก่อน แค่พามาให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถสู้ได้อยู่สำหรับ monster World 5แต่ World 6ไม่น่ารอดนะครับ ถ้าของแค่นี้นะมาดูค่า status ณปัจจุบัน พลังโจมตีเนี่ยจะน้อยกว่าเดิมหน่อย แต่ค่าความชำนาญธาตุก็จะเพิ่มขึ้น ที่ใส่แบบนี้นะครับ เพราะว่าจะเอามา combo คู่กับตัวละครอื่น ให้เกิดผลด้วยนะครับ แต่ตัวละครอื่นยังไม่ได้อัพเลย อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ถ้าเราจะ boost damage หรือพลังโจมตีให้ได้เยอะเนี่ย ควรที่จะต้องใส่ไฟ 2 ตัวใช่ไหมแต่ตัวไฟเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นตัวไฟจริงๆ แนะนำเลยก็คือให้ไปเล่นคู่กับเบนเน็ตเพราะว่าเขาจะมีท่าไม้ตายที่คอยฮิวเลือดได้ เวลาเราชาร์จปล่อย skill E นะครับจะได้ไม่ตายง่าย บวกทั้งเบนเน็ตนะครับยังเพิ่มโบนัสพลังโจมตีให้อีกด้วยที่พูดถึงในกรณีที่เราใช้ skill E เป็นหลัก แต่ถ้าจะเล่น Lisa สายแบบผมนะครับมันจะไม่เด่นสักทางนะ โจมตีมันก็จะได้พอประมาณ หรือไม่นะครับเราเอาตัวละครที่ 4 ออกหรือตัวละครที่ 2 ออก เอาไปใส่ธาตุลม ให้เป็นตัวละครชูโคสแทน เพราะว่าตัวละครชูโคสสามารถเพิ่มความชำนาญธาตุได้เยอะ แต่เราต้องทำตัวละครให้ถึงระดับ 4 ดาวก่อนนะ เพื่อปลดล็อกพรสวรรค์ของเขาแล้วก็ต้องทำ artifact ไปในระดับหนึ่งด้วย เพื่อเพิ่มความชำนาญธาตุให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อเห็นอย่างนี้นะครับต้องปั้นตัวละครหลายตัวละครพอสมควรเลยนะครับในการที่เราจะเล่น Lisa เป็นตัวละครหลัก ถ้าให้เรียงลำดับการปั้นแล้วก็ Lisa แน่นอนนะครับเป็นตัวหลัก ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซิงชิวแต่ถ้าเรามีเบนเน็ตแล้วเราปั้นตัวละครเบนเน็ตก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปปั้นซิงชิวและคายาเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าถ้าเราปั้นตัวละครหลากหลายแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเล่นได้ง่าย คือเราสามารถสู้ได้เกือบทุก monster นะครับ แต่การลงดันนี่จะมีข้อจำกัดอยู่นะ ใส่ไฟไปนิดนึง ระเบิดให้เป็น overload โอ้ยโดนตีนะฮะ ชาร์จลง skill บึ้ม ได้พลังงานธาตุด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่สมุดธาตุนะ ถ้าใส่สมุดธาตุการฟื้นฟูพลังงานก็จะทำให้ตัวละครอื่นใช้ skill ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับ skill ท่าไม่ตายนะเผื่อใครอยากเล่นสาย skill ท่าไม่ตาย อันนั้นเดี๋ยวมาพูดถึงกันอีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูก่อนเนาะ อันนี้ถ้าเอาตัวธนูมาก็จะสบายหน่อยนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ ปึ๊บติดไฟนะ overload ปล่อย skill นี้ปึ๊บ แล้วก็ใช้สายฟ้าชาร์จนะครับ ท่าไม้ตายใส่เข้าไป เปิดท่าไม้ตายของไคย่านะครับ แช่แข็งไปอีก เจาะเกาะเข้าไป ปึ้ม อันนี้คือไม่ได้กินอาหารนะครับ ถ้ากินอาหารก็จะง่ายมากกว่านี้หน่อยนึง damage มันก็จะพุ่งเนาะเดี๋ยวผมลองกินอาหารให้ดูนะครับ ก็จะกินอาหารเป็นอาหาร4ดาวแล้วกัน <laughs> อาหาร5ดาวหมด โอเค กินเข้าไป 25% นะครับ พื้นฐานจะแล้วเนาะ แค่2อันนี้ก็พอนะครับ ที่เหลือแล้วก็ไปบวกเลย บึ้ม จึง ชาร์จโจมตี ใส่น้ำแข็งสักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็ลงไฟเข้าไป เพราะเดี๋ยวเราจะเก็บ stack ด้วยนะครับ บึ้ม ชาร์จนะฮะ บึ้ม หลบก่อน แม่ตัวไททันยักษ์นี่โหดจริงๆ ช็อต skill เข้าไป ช็อตเข้าไปฮะ ชืบชืบชืบ มันสู้ได้อะแต่ค่อนข้างหืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะ <laughs> ลงหมีพ่นไฟไปก่อน ติดไฟแล้วนะฮะ เก็บ stack 3 stack โดดหลบหรือ ลง skill บึ้ม เห็นไหม overload 4,000 อันนี้คือยังไม่ได้ทำตัวรองเลยนะ ถ้าทำตัวรองนี่สามารถ เพิ่มความชำนาญธาตุได้มากกว่านี้อีกนะครับ สำหรับตัวละครนี้ถ้าจะให้สู้ง่ายก็จะเป็นพวก monster ขนาดเล็กนะครับ monster ที่ไม่มีโล่ มีโล่ก็พอทูๆไถไปได้อยู่ ใส่น้ำแข็งนะครับ อ้าวผิดตัวแล้ว บึ้ม3 stack นะครับ ลง skill เลยชาร์จ โดน damage หน่อย ใส่ skill ชาร์จเข้าไปอีก บึ้ม อาจจะต้องยืนรับ damage หนักเลยนะครับอย่างนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงดันที่สามารถลงกันได้ดีกว่า คือดันหลักๆณปัจจุบันนะครับ ถ้าใครเล่น Lisa เป็นหลักจะลงได้อยู่ดันเดียวนะ ก็คือดันนี้นะครับ dungeon ธาตุหิน เอาไว้ฟาร์ม artifact ธาตุหิน แต่ถ้าเป็นดันอื่นเนี่ยมันจะเจอพวก slime ธาตุต่างๆ แล้วโอกาสโดน skill สวน หรือ stamina ไม่พอใช้เนี่ยจะค่อนข้างสูง มันสู้ยากมากนะครับมีดันเนี้ยพอสู้ได้ แต่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เดี๋ยวพาไปให้ดูแล้วกัน แต่ในการที่เราจะลงดันนี้นะครับ เราควรที่จะต้องจัดทีมให้ดีด้วยในระดับหนึ่งนะ เราจะไม่ใช้ธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็ง เพราะว่าถ้าเกิดการระเหยหรือการละลายเนี่ย ตัวละครพวกนี้จะโดน damage ก็โดนสายฟ้าช็อตนะครับ เวลานั้นเพื่อนๆน่าจะสังเกตได้นะ เราตายเองอ่ะตี monster ด้วย skill ธาตุแล้วโดน damage สายฟ้าผ่าอ่ะมันเป็นข้อจำกัดของดันนะครับ ฉะนั้นให้เรามาใช้ทีมที่มีไฟ2สายฟ้า2แบบนี้ก็ได้แต่ตัวธาตุไฟไม่ fix นะครับว่าจะเป็นต้องเป็นตัวนี้เดี๋ยวลองไปสู้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นไงกดเข้าดันเลย ไฟ2สายฟ้า2นะครับ ถือว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันไม่โหดมาก ไม่เชิงว่าโหด ประมาณว่าใช้เวลานานในการผ่าน เผื่อใครอยากลงคนเดียวนะครับไม่มีเพื่อนลง มาถึงก็ใช้ตัวละครสายฟ้าตัวนี้นะฮะ ส่งนกไปก่อนเลยเจาะเกาะสายฟ้า บึ๊บเราจะเคลียร์โล่ก่อนนะครับ อย่างที่เกิดถ้ามีธาตุน้ำนะโอ้โหแป๊บเดียวนะฮะ แต่ใช้ธาตุน้ำไม่ได้เดี๋ยวตัวละครธาตุน้ำตาย โอ้ย กดผิด skill บลีฟ โอเคตีไปก่อนนะฮะ เคลียร์โล่เข้าไป ฟึบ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  เมื่อเคลียร์2ตัวนี้เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะมีหุ่นขึ้นมา จืบ ปล่อยหมีหน่อยแล้วกันฮะ ฟืบ เรียบร้อยนะครับมาถึง โกเลม การสู้โกเลมเนี่ยเราจะใช้ตัวละครธนูก็ได้นะ ยิงตาให้แตกนะครับ ฆ่าทีละตัวหรือลากมา2ตัวแล้วฆ่าก็ได้ อ้าวงานเข้าครับผม จึ๊บ ตาแตกแล้วแบบนี้มีไฟติด ช็อตเข้าไปก่อน2 3ชาร์จ บึ้ม ที่เหลือก็ค่อยๆเคลียร์นะครับ บึ้มบึ้มบึ้มช็อตเข้าไป หมุนใช่ไหมโล่หมดแล้ว บึ้ม ชิป โอเค เคลียร์ตาให้แตกไปก่อน บึ๊บ โอเค สายฟ้าช็อตเข้าไปฮะ บึ้ม อ้าว skill ธาตุหมด ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยแรง
話が通じないなら叩くまででしょ。
โอเค การสู้หุ่นเวลาเขาตี skill ที่3นะครับเราต้องโดดไปข้างหน้า ส่วนถ้ายิง missile เราเดินออกมาให้ไกลที่สุดก็พอนะครับเดินหลบ แล้วสังเกตนะครับถ้าตาเราสามารถยิงได้แล้วเขาจะไม่มี barrier ขวางอยู่เนาะ
ついてこれるかな？
ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะอาจจะต้องใช้เวลาเกือบหมดอะ เคลียร์ทีละตัวแล้วกัน โอเคถ้าไม่ตายมา ยิงตายแตกบึ้ม งานยากนิดหนึ่งสู้ตัวเจ้าตัวพวกนี้ สายฟ้า ค่อยๆเก็บ stack ไปฮะ ปึ๊บโดดมาโดดขึ้นหน้านะครับ
ちょっとビリビリさせないと。
มายิง missile มา
逃がさない。
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคช็อตไปนะตัวหนึ่งละ
しびれなさい。
โดดขึ้นหน้า
ちょっとビリビリさせないと。
บึ้ม
姿を見せ
เอาหมีไปกินก่อน ช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไป เรียบร้อยนะครับ มันสู้ได้แต่มันสู้ยาก แล้วก็เหนื่อยด้วยนี่แหละเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวละคร Lisa สามารถเอามาเล่นได้อยู่แต่ก็ไม่ควรที่จะต้องปั้นเป็นตัวหลักสักเท่าไหร่เพราะว่าการเล่น Lisa จะมีข้อจำกัดเยอะหน่อยคือเราต้องทำหลายตัวละครเพื่อให้ลงได้ทุกสถานการณ์แล้วก็ต้องอัพ artifact ไปในระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอัพแค่ตัวหลักตัวเดียวนะถ้าเราจะเอาผลความชำนาญธาตุเราต้องอัพตัวอื่นที่เล่นด้วยอันนี้เอามาทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับว่าเราอัพเต็มเลเวล80แล้วปลดล็อกพรสวรรค์เลเวล6แล้ว artifact อัพเต็มเรียบร้อยแล้ว damage ในโลก 5 เป็นยังไงและการเล่นทีมผสมยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ <laughs> จริงๆไม่ค่อยอยากทำตัวละครนี้ตัวหลักสักเท่าไหร่นะไม่เป็นไรฮะเพื่อเห็นถึงประสิทธิภาพแต่ถ้าเราปลดกลุ่มดาวไปเยอะนี่ผมว่าน่าจะโหดกว่านี้เยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวละคร Lisa นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ